สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Life on the World ก่อนหน้านี้ยังเคยมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมาย ที่ยังคงใช้ชีวิตโลดแล่นอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข แต่ทว่าอยู่ๆนะคะ วันหนึ่ง สัตว์บางชนิดกลับต้องมาหายไป อย่างไม่มีวันหวนกลับ ที่น่าตกใจก็คือสิ่งที่ทำให้พวกมันหายไปนั้น กลับไม่ใช่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ แต่มันกลับเป็นเพราะน้ำมือของมนุษย์ที่ทำให้พวกมันต้องสูญพันธุ์ไป ลองไปชมกันค่ะว่า มนุษย์มีอิทธิพลต่อสัตว์เหล่านี้ยังไง และเพราะเหตุใดจึงทำให้พวกมันนั้นต้องสูญพันธุ์ ไปรับชมกันเลยค่ะ โลมาแม่น้ำแยงซีเกียง โลมาน้ำจืดแห่งแม่น้ำแยงซี มีลำตัวสีขาว จะงอยปากแคบและก็ยาว เรียกได้ว่าเป็นโลมานะคะ ที่มีความงดงาม จนชาวจีนเรียกโลมาชนิดนี้ว่า เทพธิดาแห่งแม่น้ำแยงซี หรือเทพีแห่งสายน้ำ ซึ่งก่อนหน้านี้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ประชากรของโลมามีอยู่ราวๆ หกพัน ตัว แต่ทว่าในช่วง สามสิบ ปีต่อมา ประชากรนะคะได้ลดลงอย่างรวดเร็ว จนเหลือเพียงแค่ สี่ร้อย ตัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และเหลือเพียงแค่ สิบสาม ตัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จนกระทั่งมีคนพบเห็นครั้งสุดท้ายในปี สองพันสี่ และก็ไม่มีผู้ใดนะคะ พบเห็นมันอีกเลย ในช่วงปี สองพันเจ็ด ซึ่งคาดว่าพวกมันคงจะสูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งสาเหตุของการสูญพันธุ์ส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากการทำประมงในรูปแบบต่างๆ การสร้างเขื่อน ไปจนถึงปัญหามลภาวะ และสารเคมีนะคะ จากโรงงานที่ปล่อยลงสู่แม่น้ำแยงซีนั่นเองนะคะ เสือโคร่งบาหลี เจ้าเสือขนาดเล็กที่สุดในหมู่เกาะซุนดา ที่เคยโลดแล่นนะคะ อยู่บนพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ตั้งแต่เมื่อช่วง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก่อน แน่นอนค่ะว่าเพราะมนุษย์ล่าพวกมันอย่างบ้าคลั่ง จึงทำให้เจ้าเสือที่มีขนาดเล็กเหล่านี้ ได้สูญพันธุ์ไปอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยภาพที่เราเห็นพวกมันส่วนใหญ่ก็คือภาพนะคะ แห่งความภาคภูมิใจของผู้ล่าที่ถ่ายโพสต์พร้อมกับซากของเจ้าเสือโคร่งบาหลีนั่นเอง ซึ่งที่อยู่อาศัยนะคะ ตามธรรมชาติของเสือโคร่งบาหลี ก็ได้ถูกแปลงไปเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์ต่างๆทั่วโลก มีซากเสือโคร่งบาหลีเพียงแค่ แปด ตัวเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นซากที่ได้มาจากการล่านั่นเองนะคะ สิงโตบาบารี แม้สิงโตนะคะจะขึ้นชื่อว่ามันคือราชาแห่งป่า แต่ทว่าในปัจจุบันสิงโตได้ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว และในบางพื้นที่ก็ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว เช่นเดียวกันกับสิงโตสายพันธุ์ย่อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสิงโตทั้งหมดอย่างสิงโตบาบารีหรือสิงโตแอฟริกาเหนือ มันนะคะเป็นสายพันธุ์ของสิงโตโบราณที่รอดมาจากยุคน้ำแข็ง ซึ่งในยุคโบราณพวกมันเป็นสัตว์ที่ได้รับความสนใจและมักจะถูกจับมาเลี้ยงในวังของกษัตริย์ รวมถึงในคณะละครสัตว์ และทางยุโรปเองนะคะก็ให้ความสนใจกับสิงโตที่มีชื่อเสียงโด่งดังตัวนี้ และนำมันมาต่อสู้แบบแกลดิเอเตอร์ในโคลอสเซียมนั่นเอง แต่ทว่าในเกมการแข่งขันทำให้สิงโตหลายพันตัวถูกฆ่าตาย ส่วนที่เหลือนะคะก็เริ่มถูกล่าจากมนุษย์ที่มาตั้งรกราก จนทำให้ที่อยู่อาศัยของพวกมันลดน้อยลง กระทั่งสิงโตบาบารีในธรรมชาติตัวสุดท้ายก็ได้ถูกฆ่าตายลงเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง และพวกมันนะคะได้ถูกประกาศว่าสูญพันธุ์อย่างเป็นทางการในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะคะ นกแก้วแคโรไลนาพาราคีต เช่นเดียวกันกับนกแก้วแคโรไลนา พวกมันนะคะก็ต้องสูญพันธุ์ไปด้วยน้ำมือของมนุษย์ด้วยเช่นกัน ซึ่งสำหรับพวกมันแล้วไม่ได้ถูกล่าเพื่อนำมากินเป็นอาหาร แต่ด้วยความที่พวกมันมีขนที่สวยงาม ทำให้พวกมันถูกล่าเพื่อนำขนมาทำเป็นเครื่องประดับนั่นเอง และนอกจากนั้นพวกมันนะคะยังได้รับความนิยมในการนำมาเลี้ยง จนทำให้ขาดโอกาสในการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ มิหนำซ้ำยังจะถูกล่าในฐานะเป็นศัตรูพืชอีกด้วย ด้วยพฤติกรรมนะคะของนกที่มักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง และมักจะบินกลับมาอย่างที่ที่มันเคยเห็นพรรคพวกของมันตาย หรือว่ากำลังจะตาย นั่นล่ะค่ะ จึงทำให้นักล่าดักซุ่มจัดการกับพวกมันได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ และนกตัวสุดท้ายนะคะ ก็ได้เสียชีวิตลงที่สวนสัตว์ซินซินนาติ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นั่นเองนะคะ สมัน สัตว์สัญชาติไทยแท้ที่สามารถพบได้นะคะในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ซึ่งสำหรับสมันของไทยนั้นได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่มีเขาที่สวยงามมากๆ โดยจะพบกระจายพันธุ์นะคะอยู่ตามที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สมุทรปราการไปจนถึงสุโขทัย ตะวันออกสุดถึงจังหวัดนครนายก และฉะเชิงเทรา ทางตะวันตกนะคะพบถึงสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี จากการล่าและก็การบุกรุกพื้นที่ของมนุษย์เพื่อเปลี่ยนทุ่งหญ้าธรรมชาติมาเป็นไร่นา ทำให้ประชากรของสมันลดจำนวนลงจนกระทั่งสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมีบันทึกนะคะว่าสมันตัวสุดท้ายในธรรมชาติ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เป็นตัวผู้ที่มีเขาสวยงาม ซึ่งถูกยิงตายนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากนั้นจึงเหลือเพียงแค่สมันในกรงเลี้ยงเท่านั้น แต่สมันตัวสุดท้าย ซึ่งเป็นตัวผู้ที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร ก็เป็นอันต้องจบชีวิตลง โดยมันนะคะถูกฆ่าตายจากชายขี้เมาคนหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นสมันอีกเลย แม้จะมีข่าวลือว่าพบสมันอีกในที่ต่างๆ แต่ก็พิสูจน์ไม่ได้นั่นเองนะคะ เสือทัสมาเนีย ไทลาซีนนะคะ หรือว่าเสือทัสมาเนียนั้น มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับหมาป่า แต่มีลายพาดกลอนนะคะ เหมือนกันกับเสือ ซึ่งพวกมันนะคะ มีลักษณะพิเศษ นั่นก็คือพวกมันมีกระเป๋าหน้าท้องขนาดใหญ่ ซึ่งครั้งหนึ่ง เสือชนิดนี้เคยโลดแล่นอยู่บนโลกใบนี้ และเสือทัสมาเนียตัวสุดท้ายที่ชื่อว่าเบนจามิน มันได้ถูกเลี้ยงเอาไว้นะคะ ในสวนสัตว์โฮบาร์ต และก็ได้ถูกบันทึกเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้อีกด้วยก่อนที่มันจะเสียชีวิตลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และนั่นล่ะค่ะ นับเป็นการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้นั่นเอง ซึ่งสาเหตุของการสูญพันธุ์นั้น นั่นก็คือเพราะพวกมันนะคะ มีรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัว ทำให้นักล่าอาณานิคมยุโรปกลัวเสือทัสมาเนียนั้นจะมากินแกะที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ พวกเขาจึงพากันไล่ล่า และก็ฆ่าพวกมัน ทำให้เสือทัสมาเนียมีจำนวนลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆและได้กลายเป็นสัตว์ที่พบเจอได้ยากขึ้น อีกทั้งนะคะ พวกมันยังถูกล่าเพื่อนำไปแสดงในพิพิธภัณฑ์และสวนสัตว์อีกด้วยล่ะค่ะ ช่างน่าสงสารพวกมันจริงๆนะคะ บางครั้งเมื่อตอนที่พวกมันมีจำนวนมาก เราอาจจะมองไม่เห็นคุณค่า และมองพวกมันเป็นสัตว์รุกรานซะด้วยซ้ำไป จนกระทั่งพวกมันนะคะ เริ่มเหลือน้อยลงน้อยลง จนใกล้จะสูญพันธุ์ มนุษย์จึงเริ่มหันมาให้ความสำคัญ แต่ทว่าเมื่อถึงเวลานั้นนับเป็นเรื่องยากเต็มทีที่จะช่วยรักษาเผ่าพันธุ์พวกมันเอาไว้ได้ และในที่สุดพวกมันก็จะค่อยๆหายไปจากโลกใบนี้นั่นเอง ซึ่งนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากับการสูญพันธุ์ครั้งที่หกก็เป็นได้นะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ